ท่านเอกชัย เรืองรัตน์ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมดร.เอกชัย เรืองรัตน์สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 20 จากอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ เรื่องกฎหมาย คุ้มครองแรงงานกฎหมายนี้นะครับผมเห็นด้วยนะครับในการดูแลแรงงานของประชาชนชาวไทยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็อยากให้มองถึงผู้ประกอบการ SME เล็กๆด้วยนะครับโดยผมเชื่อว่านะครับถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ นะครับมีพนักงานรวมกัน ตั้งแต่อาจจะ50คนขึ้นไปถ้ามีพนักงานลาคลอด สักท่านสองท่านนะครับก็สามารถหาคนมาทดแทนหรือเพื่อนร่วมงานมาช่วย นะครับในการทำงานได้ คราวนี้ SME เล็กๆครับบางบริษัทเล็กๆเนี่ยมีคนทำงานเพียงสัก3คนถ้า1คนลานะครับ1คนลาขึ้นมาเนี่ยแล้ว เปิดให้การลานั้นยาว ถึง180วัน นะครับก็อาจจะทำให้บริษัทเนี่ยมีปัญหาการจะจัดจ้างพนักงานใหม่เข้ามาแล้วบอกเขาว่าเราให้คุณทำงานเพียงแค่ชั่วคราว นะครับทดแทน คนที่ลาคลอด ต้องบอกตรงๆครับ หาคนมาทำงานยากยิ่ง อันนี้คือความเป็นจริงของ SME ไทยเพราะฉะนั้นการพิจารณาวิเคราะห์เรื่องนี้ก็อยากให้คำนึงถึง SME ด้วยโดยอาจจะมีการกำหนดว่า ถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กอาจจะมีช่วงการลาที่แตกต่างกันเนื่องด้วยความสามารถทางการแข่งขันของแต่ละบริษัทไม่เท่ากันนะครับก็ฝากนิดนึงครับสุดท้ายเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญที่พนักงานอยากได้และผมประสบเห็นมาตลอดชีวิตการทำงานของผมเนี่ยนี้ต้องฝากถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ผมว่าการลาหยุด เพียง120หรือ180เนี่ย ไม่ได้ส่งผลกระทบหรือทำให้พนักงานดีใจเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ท่านจะพนักงานจะดีใจมากเลยนะครับ ถ้าตั้งศูนย์เลี้ยงเด็ก โดยรับเลี้ยงเด็กตั้งแต่1เดือนนะครับจนถึง5ขวบปี อันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับที่คนทำงานอยากได้ ปัจจุบันเนี่ย ปัญหาใหญ่คือถึงแม้จะเลี้ยงลูกได้ในช่วง90วันถึง180วันก็แล้วแต่แต่พอหลังจากนั้นปัญหาเกิดครับ ส่วนใหญ่คนทำงานในกรุงเทพมักจะต้องส่งลูกนะครับไปให้คุณยายที่ต่างจังหวัดเลี้ยงดู ทุกท่านอยากเลี้ยงลูกด้วยมือตัวเองหมดแต่ด้วยพอหลังจากหมดเวลา ในการหยุดตรงนี้แล้วเนี่ย ไม่มีคนมาเลี้ยงดู สถานเลี้ยงเด็กเอกชนก็มีค่าใช้จ่ายที่สูง ถ้าท่านไม่ได้มีเงินมากมายนักก็ต้องส่งลูกเนี่ยกลับไปต่างจังหวัดบางทีก็เกิดและโตในต่างจังหวัด แล้วแต่คุณยายจะเลี้ยงนะครับบางที่ก็ดี บางที่ก็ไปไปมาๆก็กลายเป็นคนติดยาบ้างเป็นเด็กแว้นบ้างอันนี้ก็มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดตั้งศูนย์เลี้ยงดูเด็กตั้งแต่1เดือนจนถึง5ปีมีความสำคัญยิ่งและอาจจะช่วยเพิ่มอันนี้มันเป็น pain point นะครับของคนทำงานก็อาจจะช่วยเพิ่มประชากรในประเทศเพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นจุดลำบากยากเข็ญของคนทำงานอีกต่อไป จริงๆแล้วผมอยากจะ ฝากถึงท่านรัฐมนตรีนะครับว่าศูนย์เลี้ยงเด็กนี้ ควรเป็นเงินจากกองทุนประกันสังคม เมื่อหลายวันก่อนเรามีการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องงบกองทุนประกันสังคมว่าทำอย่างไรถึงให้มีเงิน return ที่ดีและโปร่งใสให้มากกว่า 2-3% ที่ประกันสังคมทำได้นะครับจริงๆผมขอเสนอนะครับ การลงทุน ใดก็ไม่มีคุณค่ามากไปกว่าการลงทุนกับคนครับ สุดท้ายนะครับปลูกต้นไม้ได้ร่มเงาปลูกปัญญาได้อนาคต ผมอยากให้ประกันสังคมเนี่ย เน้นลงทุนในมนุษย์เน้นลงทุนในแรงงาน อนาคตเราจะได้มีแรงงานเพิ่มขึ้นมีแรงงานที่มีศักยภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็ช่วยให้มีเงินเข้ามาสู่กองทุนประกันสังคมมากขึ้นด้วยเช่นกันครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ